เออเบื่อจังเลย ตกปลาอย่างเดียวไม่รู้จะทำอะไรดี
ก็นะถ้าให้ตกปลาเหมือนเดิมทุกวันก็น่าเบื่อแย่เลยสิ ทำไมไม่ลอง The Forge บ้างล่ะ ช่วงนี้กำลังฮิตเลยนะ
เดี๋ยว เดอะอะไรนะ What สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน map The Forge Beta นะครับ คือว่าเกมนี้เนี่ยผมก็เห็นมาสักพักแล้ว แต่ก็ไม่ได้ลองเล่นสักที ตอนนี้ก็มีโอกาสได้เล่นแล้ว ก็อยากจะลองดูว่าเกมเนี่ยมันดีอย่างที่เขาล่ำลือกันหรือเปล่า แล้วก็เกมนี้เนี่ยมันยังเป็น beta นะ ยังไม่ใช่เกมเต็ม แต่ถ้าที่ดูเนี่ย beta มันก็น่าเล่นแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ combat ระบบฟาร์มอะไรพวกเนี้ยเออโคตรน่าเล่นเลย แต่ว่าแล้วก็เริ่มจากการเป็นผู้เล่นใหม่เลยนะ ตอนนี้เราก็ทำการคุยกับเอ่อท่านอาจารย์ตีเหล็ก ตอนนี้เราต้องมาอะไรเนี่ย เออสุ่มเผ่าพันธุ์เหรอ แอมผมบอกเลย ถ้าอยู่ๆได้ demon หรือ angel น่าจะฮามากเลย เออสุ่มๆไปแล้วกัน เออ ผมก็ไม่ได้อะไรอยู่ละ หุย ได้ draft เลยเออแล้วก็ทางซ้ายก็จะเป็นเอ่อ passive ของเผ่าใช่ไหม แต่ว่าเดี๋ยวนะ ตัวเตี้ยจังวะ โอ้โห คือ <coughs> คือเอาสักเตี้ยแบนเลยอ่ะ โอ้โห ก็นะ เผ่าคนแคระก็แบบนี้แหละ โอเค เราสามารถกด shift lock อะไรได้อ่ะฮะ เราสามารถกด shift วิ่งได้ เออ ดีดีดี map Fisch ไม่มีนะแบบนี้ ต่อไปก็ให้เราทำอะไร ให้เราขุดหิน อ่ะ แคลง แคลง นี่ไง โอเค ต่อไปให้เราทำการ craft อาวุธ แล้วอันนี้คืออะไร ให้เราใส่แร่ อ่ะ เข้าสู่มินิเกม โอเค อันนี้ให้เราทำการเติมไฟใช่ไหม ได้ แล้วนี่อะไรอ่ะ โอ้ โอ้ นี่มัน fish เอ๊ะเข้าใจง่าย มินิเกมไม่ได้ยากขนาดนั้น แล้วนี่ เอ่อโอเค ให้เราตีใช่ไหม แล้วนี่อะไรอีก เอ่อ โอ้โอ้ อ๋อ ให้เราทำการกดอย่างนี้ โอเค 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 get ละ get ละ ก็ไม่ยากนะ แต่ว่าเมื่อกี้ติดแบสไปหนึ่งที ให้เราฆ่าซอมบี้หนึ่งตัว อ่าฮะ โอ้ แล้วก็กด F parry ได้ด้วย กด F block block เอา parry นี่ไง เฮ้ย เจ๋ง เฮ้ย ระบบ combat ใช้ได้เนี่ย เฮ้ย parry โอ้ยโอ้ยตัวนี้มี pickaxe ตัวนี้มันตีเบิ้ลวะ เฮ้ย มีการกลิ้งหลบด้วย เอ้ย Dark Souls Dark Souls player เอ้ย เอ้ย อ๋อเอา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  ฮึบ โอ้ย stamina หมด stamina หมดชิบหายแล้วโอ้ย อาวุธผมกากเกินน่ะ จริงๆเกมนี้ถ้าคุณฝีมือดีๆเนี่ย คุณตีมอนผ่านเลยนะ ขอแค่ parry ให้ได้อะ เกมนี้น่าจะมีแน่ๆ ระบบตีบอสอะไรเงี้ย เออ ลง raid อะน่าจะสนุกนะ แต่ว่าเกมนี้เนี่ย เวลาเล่นก็ต้องมี ping ที่ดีหน่อย เพราะว่าถ้า ping แบบสูงๆเนี่ย มันจะ parry ไม่ค่อยติด parry ว้าว parry นี่ไง เอา อุ้ยมีโหมีหลอกด้วย ไอ้นี่เหลี่ยมอืม parry parry เอา เอ้ย นั่นไงนั่นไงแม่งตีเบิ้ล แอนแน่ เอา อืม เอ้ยโอ้โหลืมไปแม่งมีท่าเสยด้วย ตีมา เออแม่งเอ้ย ท่าเสยนั่นไงว่าแล้วเชียว ฟาด เสยโอ้โหย ไม่ไง โอ้กูเก่งแต่เกือบตายอ๋อแล้วก็ถ้าเราใส่แร่เยอะขึ้นมันจะทำให้เราสามารถ craft อย่างอื่นได้อย่างเช่นตอนนี้ผมสามารถ craft หมวกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอผมใส่แร่เพิ่มปุ๊บเนี่ยผมสามารถ craft กางเกงได้แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นอะไร ก็คือต้องลุ้นอีกทีใช่ไหมว่ามันจะออกมาเป็นอะไร โอเคแม่งมาเป็นหมวกว้าวใส่แล้วหัวโล้นด้วย ฉันเข้าใจการเคลื่อนไหวของแกแล้วอึ๊บ เสยนั่นแหละสวยงาม เออฟาดลงมา ฟาดลงมาอีกทีเสย ฟาด เสยอ้อย นี่แน่ นี่ กูเก่ง Huh? What the fuck ขุดหินกูได้ขี้ ตี อืม เสยนั่นแหละสวยงามตายซะ เออเพราะมันมีระบบ parry แล้วมันแบบเกมสนุกขึ้นนะ คือเราไม่ต้องมานั่งฟันแบบโง่ๆอะไรเงี้ยเออมีระบบ parry ด้วย ให้เราไป enchant item ไอ้เกมนี้มัน enchant ได้ด้วยวะอ่าเราสามารถ enchant ได้ก็ enchant อาวุธก่อนเลย อ๋อแล้วก็ใช้พวก material ที่ drop จากไอ้ monster ด้วย อันนี้คืออะไรยัด rune เหรออ๋อมีการยัด rune ด้วย เวลาใส่ก็เสียตังค์แล้วก็ต้องไปหา rune มาอีก ดูท่าเกมนี้ระบบน่าจะลึกกว่าที่คิดแฮะ ดีดีดีแบบนี้ชอบ มาเลย อืม parry parry อือ parry ไม่ เราสามารถเอ้ยเราสามารถกดคลิกขวาได้นี่นาใช่ไหม คลิกขวา ปักโอ้โหหนักแน่น parry เสย parry สวยงาม ตีชาร์จไม่ไงโอ้โห โคตรมันเลยเกมนี้ เอาจริงๆนะเหมือนผมเล่นเกมนี้ไม่ได้มาขุดแร่เล่นเกมนี้เพราะว่าระบบ combat กับมอนเนี่ยแหละ คือถึงแม้ว่าผมจะชอบระบบ combat แต่ผมไม่ใช่สาย พี วี พี นะผมเป็นสาย พี วี อี มากกว่า สายแบบเล่น co-op ตีมอนกับเพื่อนอะไรเงี้ย อุ้ยอะไรอะซอมบี้ดาบใหญ่เออ อย่างงี้มันต้องทา ขอโทษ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 เหมือนกล้ามใหญ่หน้าตีมากเลย อ่ะ mini boss ป่ะ โอ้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 เอ้าแล้วมอนติด bug อ้าวเสร็จกูตีอย่างนี้ อ่ะพี่ชายใหญ่เขาเกิดมาอีกแล้ว เดี๋ยวผมจะสู้แบบไม่ใช้บั๊กดูนะ บอกเลยไหวชิว
It's gonna be my celebrity phone call. Tom Holland. Man, what the fuck? Man, I don't want to talk yo bitch.
เอาละเวลสิบเรียบร้อย ทีนี้ก็ได้เวลาไป Forgotten Kingdom เมืองนี้เป็นเมืองสองก็น่าจะมีแร่ที่ตีดาบได้ดีกว่าเดิมป่ะ แล้วกัปตันให้เราไปอะไรเนี่ย ให้เราไปฆ่าโครงกระดูกเหรอ เอาละได้เวลาส่ง quest ในสุดก็เสร็จสักที ใช้เวลาสักนานเชียว แล้วต่อไปเราต้องโอ้ งั้นก็เล่นไปเท่านี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยไปเล่นนอกรอบอีกที โดยรวมแล้วเกมนี้เนี่ยสนุกมากนะ เออเล่นเพลินๆ อาจจะเพลินกว่าฟิตอีก ไม่ว่าจะเป็นระบบ craft ของระบบฟาร์ม ระบบ combat อะไรพวกเนี้ย คือมันดีหมดเลยนะ ผมก็หวังว่ามันจะไม่โดนค่ายใดสักค่ายซื้อไปอะนะ ก็แบบว่าให้มันเป็นอย่างนี้ต่อไปอะแนะนำเลยใครที่ยังไม่ได้เล่นอะก็มาเล่นเกมนี้ได้ สนุกมาก ก็เป็นว่าท่านผู้ชมมีความคิดอย่างไรบ้างก็สามารถมาพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับตอนนี้ บ๊ายบายครับ